สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ หรือว่าใครหาเบอร์โทรไม่เจอนะ ก็แคปรูปเพื่อนๆได้นะคะในไลน์นะ ใครปิดพระนะคะ ขออนุญาตจัดส่งเป็นวัน อังคารนะคะอ่าวันพุธนะพี่นะ วันนี้วันจันทร์เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูมีเดินทางต่างจังหวัดนะคะ อ่าลูกค้าท่านใหม่นะคะโอนเงินมาแล้วไม่ต้องกลัวนะพี่นะ ส่งแน่นอนนะคะพี่นะ อ่ารายการแรกนะคะก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะ เนื้อผงคุกลักนะคะ เป็นเอ่อพระนะคะก่อนปี สองพันห้าร้อย นะคะ หลวงปู่สุขนะคะ มา เรามาต่อกันที่ราคานะคะพี่นะ ขอประทานอภัยนะคะ
ครับผม
อ่ารายการแรกหนูเอา สองพัน นะคะพี่นะ สองพันนะ
อ๋อได้ได้ครับผม ครับผม
รายการถัดมานะคะ เป็นไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบที่นะ ไม้แกะ แต่ลักษณะเป็นเหมือนสิงห์นะคะพี่นะ หนูไม่กล้าฟันธงเนาะ อ่า เอา สี่พันห้าร้อย นะคะสำหรับรายการนี้นะคะ ตรงนี้จัดโปรให้ลูกค้านะคะ ถัดมานะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ พระเป็นเนื้อเงินนะพี่นะ พิมพ์ขี้ตานะคะ รายการนี้เป็นพิมพ์ขี้ตา นี่ สี่ชายนะคะ เป็นพระเนื้อเงินนะคะ เปิดไว้ เก้าพัน นะคะพี่นะ เก้าพัน นะ นี่ สวยแท้นะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นคราบ เอ่อ เป็นรอยก้านช่อนะคะพี่นะ รอยก้านช่อด้านข้างเนี่ยรอยประกบชัดเจนนะ สวยจริงๆ โอ้มีคราบขี้เบ้านะคะ ก็เอาจริงนะ ตั้งแต่ขายพระมานานๆจะเจอนะคะ พระเนื้อเงินนะ ใครสนใจนะ ก็ทักมานะคะ รายการนี้นะคะ เป็นองค์ องค์ที่สองนะคะ เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะคะ องค์ที่สองนะ นี่ โอ้โห เส้นประกบนะ ด้านล่างนะคะ รอยก้านช่อ ลวดลายจีวรนะคะ นี่ สังคตินะ ติดชัดเจนนะคะ เอา เก้าพัน เท่ากันนะคะ นี่รายการที่สองนะคะ เนื่องจากว่าพระมีสององค์นะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นนะ เอ่อ หลวงพ่อปานนะคะ ขี่ครุฑนะ องค์นี้เอา สองพันสองร้อย นะคะ หลวงพ่อปานขี่ครุฑนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระนะคะ หนุมานนะ เอา หกพัน นะคะ หนุมานนะ หลวงพ่อดิ่งนะคะ อ่ะ หนุมานหลวงพ่อสุนนะคะ นี่ อ่ะ รายการถัดมานะคะเป็นปางซ่อนหานะคะหลวงพ่อทับนะคะ อ่ารายการนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะสวยๆนะพี่นะสวยจริงนะองค์นี้เอา สี่พัน นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จนะคะเอา สองพัน นะคะ นี่มีองค์เดียวนะคะ ด้านข้างนะเราจะเห็นว่ามีรอยแตกหักนะคะ ยุบยับย่นนะด้านหน้าเป็นแตกหักซ่อมนะคะ หนุมานหลวงพ่อดิ่งนะคะรายการนี้เอา เจ็ดพัน นะคะพี่นะอยู่ในกรอบนะคะเป็นกระเช้าเงินนะคะเลี่ยมกระเช้าเงินนะเอา เจ็ดพัน บาทนะคะ นี่พุทธศิลป์สวยงามนะรายการถัดมานะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูงนะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้นะคะหนูเอา สองพัน นะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น อ่าอันนี้เป็นเนื้อสำริดนะคะพี่นะน่าจะเป็นท่านพิฆเนศนะคะพิฆเนศนะเนื้อสำริดนะคะองค์ละ สองพัน นะพี่นะมีสององค์นะคะ อ่า รายการถัดมานะคะเป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะหลวงพ่อเงินนะ อ่าเดี๋ยวหนูขอดูเพื่อความชัวร์นิดนึงนะพี่นะ น่าจะเป็นขี้ตานะคะขี้ตาสี่ชายนะคะหลวงพ่อเงินนะเลี่ยมอยู่ในกรอบแบบนี้นะคะกรอบไม่ใช่เป็นไม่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 ใช่เพชรแท้เป็นเพชรรัสเซียนะคะแล้วก็ไม่ใช่ทองคำแท้นะพี่นะ ตรงนี้เอา สามพัน นะคะหลวงพ่อเงินนะคะอยู่ในกรอบแบบนี้นะมีผิวเขียวอมเหลืองนะคะเขียวอมเหลืองนะนี่แล้วก็มีคราบขี้เบ้าด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะคะที่จัดโปรให้ลูกค้านะคะเอา สามพัน นะรายการถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จนะคะรายการนี้เอา สามพันห้าร้อย นะคะนี่มีลงรักนะคะแล้วก็ปิดทองด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ โอ้ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่นะ นี่ องค์นี้เอา หกพัน นะคะ รู้สึกว่าเนื้อทองเหลืองวันนี้จะมีอยู่องค์เดียวนะ เอา หกพัน นะคะ ขี้ตาสี่ชายนะคะ จีวรคว่ำนะคะ รายการนี้นะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะ หลวงพ่อเดิมนะคะ โอ้โห ห่วงเชื่อมนะคะ เหรียญนี้ดูง่ายมากนะคะ มีสนิมแดงขึ้นด้วยนะคะ หนูเอา สองพันห้าร้อย นะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ สองสี่แปดสอง นะ จันโค้งนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเดิมนะ เนื้ออัปปาก้านะคะ โห หน้าพระสวยนะ เอา สามพันห้าร้อย นะคะ สำหรับรายการนี้นะคะ ก็อยู่ด้านล่างนะคะ เราจะเห็นว่ามีรอยจานนะ มองด้วยตาเปล่าเนี่ยชัดเจนนะคะถัดมานะคะ ก็จะเป็นแม่นางกวักหลวงพ่อแจ๋นะคะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ เอา สองพัน นะ นี่เราเห็นว่าด้านหน้านะคะ เจาะมาก็จะมีคราบปิ้นนะ ตรงห่วงนะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ นี่มีเส้นนะคะ ประกบนะ ชัดเจนนะคะ เอา สองพัน บาทนะคะรายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะ เลี่ยมกระเช้าแบบนี้นะคะ นี่มีองค์เดียวนะคะพี่นะ หลวงปู่ทวดรายการนี้นะคะ หนูเอา สามพัน นะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะหลวงพ่อแดงหนูเอา สองพัน นะคะ อยู่ในกรอบแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ เหรียญคมชัดลึกนะคะ ยันนะ แล้วก็มี เอ่อ สนิมเขียวขึ้นนะคะ อยู่ตรงบริเวณเหรียญนะคะพี่นะ แล้วก็รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระพิฆเนศนะคะ อันนี้เป็นองค์ที่สองเนาะ เมื่อสักครู่นี้ที่แจ้งไปนะคะ ให้เป็นองค์ที่หนึ่งแล้วกันนะคะ อ่ะ เอา สองพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะ รายการถัดมานะคะ ไพลีพินาศนะคะ พิมพ์เล็กนะคะ อ่า พระชัยวัฒน์ไพลีพินาศ มีองค์เดียวนะพี่นะ ได้มาองค์เดียวนะ นี่ เอา สามพัน นะคะพี่นะ เอา สามพัน นะ สวยนะคะ หน้าพระพิมพ์ชัดลึกนะคะ นี่ชัดเจนนะ ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ วัดสะแมนะคะ จังหวัดชุมพรนะ วัดละวัดปากน้ำละแมนะคะ วัดปากน้ำละแม สองสี่เก้าเก้านะคะ รายการนี้เอา สองพัน บาทนะคะ หลวงพ่อเคลื่อนนะคะ หลวงพ่อเคลื่อนนะ รายการถัดมานะคะ หลวงปู่สวงนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ เทวดารุ่นรุ่นหนึ่งนะคะ เทวดาเล่นดินนะคะ นี่ อ่า อันนี้เอา สองพัน นะคะ ถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะ เอา หนึ่งพันสองร้อย นะคะ สำหรับหลวงพ่อเดิมนะ เหรียญไม่ตัดปีกนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็น เอ่อ หลวงพ่อธรรมจักรนะคะ วัดธรรมมูลนะคะ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักร เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะ วัดธรรมมูลนะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบนะคะ รายการนี้เลี่ยมกรอบเงินให้แล้วนะคะ เลี่ยมกรอบเงินนะ เอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็พระนะคะ หนูจะส่งไปหมดแล้วนะคะ ตกหล่นตรงไหนนะคะ ก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ ใครที่ปิดไว้ช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ รอรับเลขพัสดุนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ เอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ โอ้โห เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่นะ หน้าพระนะ มีรอยจานด้วยนะคะ พระผ่านการใช้งานนะคะ มีสึกหรอบ้างนะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ ส่วนช่องทางการติดต่อนะ เดี๋ยวหนูขึ้นไว้หน้าช่องนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ